สวัสดีครับ พับกบช่อง CEEMEAGAME กับพี่ชินะครับ วันนี้มาแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับเกม ที่พี่คิดว่าน่าดูมากๆ พี่ๆน้องๆนะครับ สามารถหาดูได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Netflix นะครับ ก่อนเข้าเรื่องเนื้อหาในคลิปไม่ได้มีการสปอย เป็นแค่สรุปเนื้อเรื่องย่อของ Alice in Borderland ซีรีส์เรื่องนี้สร้างจาก manga ที่จบไปแล้ว หากต้องการทราบเนื้อเรื่องทั้งหมดสามารถหาอ่านได้ใน manga นะครับ เริ่มต้นเรื่องเริ่มจากอาริสุ รับบทโดยเคนโตะ ยามาซากิ เด็กติดเกมที่ไร้เป้าหมายในชีวิต เขามีความสามารถด้านการเล่นเกมเป็นอย่างมาก วันหนึ่งเขาทะเลาะกับพ่อ เลยนัดเจอเพื่อนอีกสองคนที่ย่านชิบูยะ ก่อนที่ทั้งสามจะหนีตำรวจเข้าไปหลบในห้องน้ำ จากนั้นก็มีเสียงดังและไฟดับ ทั้งสามตัดสินใจออกมา จนพบว่าข้างนอก กรุงโตเกียวกลายเป็นเมืองที่ว่างเปล่าไร้ผู้คน มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ใช้ไม่ได้ ทั้งสามต่างดีใจในตอนแรกที่เหมือนได้รับอิสระแบบสุดๆ ไม่นานจอทีวีขนาดใหญ่บนตึกก็ติดขึ้น พร้อมข้อความ ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่าน อีกไม่นานเกมจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเกมสุดโหดที่มีชีวิตเป็นเดิมพันนั่นเอง ทุกคนในโลกแห่งนี้ต้องเล่นเกมโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน หากแพ้หมายถึงตาย หากชนะจะได้รับการต่อเวลาในการมีชีวิตอยู่นั่นเอง ลักษณะเกมจะแบ่งตามหน้าไพ่ประกอบด้วยโพธิ์ดำ เกมใช้กำลังพลังกายจะตัดสินแพ้ชนะ ไพ่โพแดงหมายถึงเกมที่เล่นกับหัวใจ ความรู้สึก การทรยศหักหลังซึ่งกันและกัน ไพ่ข้าวหลามตัด เกมใช้สมองแบบความฉลาดหลักแหลม ไพ่ดอกจิกจะเป็นเกมที่ต้องร่วมมือกัน ซึ่งความยากของแต่ละเกมก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนแต้มของไพ่ใบนั้นๆด้วย ยิ่งแต้มมากเท่าไหร่ ความยากของเกมก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในซีซั่นแรกของ Alice นะครับ จะมีทั้งหมด แปด ตอนด้วยกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ารับชม ตัวละครใหม่ๆก็จะปรากฏออกมาเรื่อยๆ เกมก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ และจะนำพาผู้คนเข้าไปเห็นด้านมืดของคนเราที่อยู่ในตัวเอง ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด อ้อ ตอนท้ายของซีซั่นแรกนะ จะไปจบตรงที่ตัวพระเอกของเราตามหาสถานที่ที่มีชื่อว่าบีช เพื่อตามหาไพ่ที่เป็นกุญแจนำพวกเขาออกจากโลกอันโหดร้ายใบนี้ อลิสุจะเจอกุญแจที่จะนำพาตัวเองออกไปได้หรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงปฐมบทของการต่อสู้ที่แท้จริง ต้องรีบไปตามดู Alice in Borderland ซีซั่นหนึ่งนะครับ เพราะซีซั่นสองกำลังจะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้แล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ